ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
นี่ครับเรามาดูการทำงานของทีมช่างแมนกันนะครับ วันนี้ระดม สรรพกำลังทั้งหมดนะครับ มาติดตั้งผนัง EPD ตอนนี้พี่แมนกำลังทากาวต่อเคลือบโฟมลงไปบนแผ่น EPD กันนะครับ เป็นการติดตั้งทากาวก่อนที่จะใส่ด้วย U-frame นะครับ เสริม U-frame เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะนำไปติดตั้งบนผนังนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของผลงานของทีมงาน Sweet Tourist Construction โดยคุณคณากรแล้วก็ทีมช่างแมนนะครับนี่ครับทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ใส่ U-frame เข้าไปนะครับ และนี่คือผลงานทั้งหมดที่เขาทำอยู่ที่นี่กับผนัง EPD ที่บางนานะครับ โดยทีมงาน Sweet Tourist Construction กนากรบ้านโฟม รายงานตรงโดยช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนะครับ 0917893563 Line @สัญชัยครับ